มาเช็คมาเอาคลิปนี้มาบอกราคาเลยว่าเหรียญไหนราคาเท่าไหร่ เหรียญไหนราคาเท่าไหร่2 บาท1 บาทก่อนสิเนาะ หยิบเหรียญไหนมาบอกเลยนะ1 บาทที่ระลึกแบบนี้เลยนะคะ1 บาทวาระค่ะ1 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ4 บาท1 บาทวาระนะคะคละวาระแบบนี้4 บาทแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ราคาสูงกว่านะคะ1 บาทแบบนี้จะได้20 บาทและ1 บาท3 รอบก็จะได้10 บาทเอาไป1 บาทตราแผ่นดินพ.ศ. 2505เนี่ยค่ะ1 บาทตราแผ่นดิน2505เหรียญละ4 บาท เหรียญ2 บาทปกติรับซื้อ3 บาทนะคะ2 บาทที่ระลึกตัวหนาแบบนี้แต่อันนี้ไปได้ให้4 บาทเท่าเหรียญโน้นถ้า2 บาทแบบนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละ3 บาทนะคะ2 บาทที่ระลึก2 บาทที่ระลึกแบบนี้ค่ะ เหรียญละ3 บาทแล้วก็ ครุฑค่ะ ครุฑ เหรียญครุฑ ครุฑก็จะมีทั้งหมดครุฑตรงครุฑเฉียงครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑ10 บาท2 สีครุฑ เดี๋ยวป้านา รวมครุฑมาให้ครุฑว่ามีครุฑอะไรบ้าง นะเดี๋ยวจะรวมเลย รวมเหรียญครุฑให้ว่ามีครุฑอะไรบ้าง ครุฑบาท17อยู่ไหนครุฑเก้าเหลี่ยมอยู่ไหน ครุฑอะไรอีก ครุฑ เฉียง22และ20ครุฑเฉียงอ่ะโอเค นะคะเดี๋ยวมาบอกราคาคลิปนี้ คลิปนี้จะมาบอกราคาเหรียญครุฑนะคะครุฑเพราะครุฑรับซื้อทุกเหรียญ ทุกเหรียญจริงๆค่ะติดต่อมาได้เลยนะคะถ้ามีเหรียญครุฑแบบนี้รับซื้อไม่อั้นค่ะ นะคะราคาเหรียญครุฑนะคะเริ่มจากนะคะ ครุฑ1 บาทค่ะครุฑบาท17ที่พุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดเงี้ยค่ะปี17ครุฑพ.ศ. 2517รับซื้อเหรียญละ20 บาท ครุฑ เฉียง ปี2522รับซื้อเหรียญละ10 บาทครุฑเฉียงปี2520เนี่ยค่ะดูตรงนี้20นะคะรับซื้อเหรียญละ10 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นะคะต้องแท้ค่ะเก้าเหลี่ยมที่เป็นเหลี่ยมแบบนี้ค่ะเก้าเหลี่ยมแท้ไม่แท้เยอะนะเหรียญรุ่นนี้ไม่แท้เยอะเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อ30 บาท มีครุฑอะไรอีกอ่ะครุฑตรง ครุฑตรงนะคะที่พศเขาระบุตรงนี้ค่ะ2525แต่จำนวนผลิตจริงจะอยู่ตรงรูปนกวัยพักนะคะรูปนกวัยพักเป็นตัวหนังสือตัวเลขไทย25 26 27 28 29เหรียญที่หายากที่สุดคือ2526ค่ะ นะคะต้องส่องดูถึงจะเห็นดูตาเปล่าไม่เห็นค่ะ ครุฑตรงไปแล้วครุฑ10 บาท2 สี ครุฑ10 บาท2 สีที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ80 บาทเนี่ยค่ะเหรียญครุฑรับไม่อั้นนะคะรับตลอด รับไม่จำกัดค่ะ เพราะเขาเป็นเหรียญยอดนิยมนะคะ ได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลาย ยังไงก็ขายได้นะคะป้านาถก็จะขายได้อยู่เหรียญอยู่ไม่กี่เหรียญนะคะเหรียญที่รับซื้อไว้รับซื้อไว้ไม่ใช่ว่าจะได้ขายนะบางเหรียญไม่ได้ขายนะคะเพราะว่าขายไม่ได้ไม่เป็นราคารับไม่นั่นอะไม่ได้รับความนิยม เหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมก็ขายออกยากออกตัวยากค่ะซื้อเข้ามาก็ขายยากนั่นแหละค่ะ แล้วก็มาดูอันอื่นต่อเอาครุฑเก็บไปเนาะครุฑจบไปแล้วเอาครุฑเก็บ แล้วก็มาดูเหรียญ10 บาท10 บาท หมุนเวียนละกัน10 บาทตังทอนนะคะ แล้วก็บอกก่อนเลยว่า มาดู10 บาทแล้วก็มาอันนี้ก็อยู่ใน10 บาทเนาะบอกก่อนเลยว่า10 บาทนี้ไม่รับซื้อนะคะ10 บาทกาญจนาเนี่ยไม่รับซื้อทุกชนิดราคานะคะกาญจนาก็จะมี25 สตางค์25 50 1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท20 บาทค่ะเหรียญกาญจนาเหรียญช้างชนช้างนี่ค่ะที่หลายคนเรียก นะคะ ไม่รับซื้อค่ะไม่รับซื้อทุกหน้าเหรียญทุกชนิดราคานะคะบอกเลยเหรียญกาญจนานะคะไม่มีการรับซื้อ ต่อมาจริงๆต้องปี31 10 บาทปี2531นะคะรับซื้อ500ถึง 1,000 บาท10 บาทตังทอนแบบนี้ค่ะดูเพียงพศจริงๆดูเพียงพศเท่านั้นเลยนะคะอันนี้10 บาทปี2541รับซื้อเหรียญละ60 บาท เนี่ยตังทอนธรรมดาเลยรับตังทอนมาแล้วก็พลิกดูพศนี่ค่ะ2541ได้เหรียญละ60 บาท เหรียญกาญจนาไม่รับซื้อ2542 10 บาท2542รับซื้อเหรียญละ20 บาท10 บาท2534รับซื้อเหรียญละ20 บาท10 บาท2543รับซื้อเหรียญละ15 บาท10 บาท2553รับซื้อเหรียญละ15 บาท เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ ซื้อขายเหรียญไม่ต้องทำใบใดๆทั้งสิ้นห้ามโอนเงินเด็ดขาดทุกกรณี นะคะร้านรับซื้อจริง ไม่มีการโอนเงินใดๆทั้งสิ้นค่ะ คนขายต้องได้เงินนะคะคนซื้อไม่มีโอกาสได้เงินนะคนซื้อน่ะต้องเอาตังค์มาจ่ายนะไม่ใช่ว่าคนซื้อแล้วคุณก็ยังจะโอนเงินให้เขาทั้งที่เขาจะซื้อของคุณคุณจะขายของคุณก็อย่าเอาโอนเงินให้เขาแบบนั้นไม่ถูกต้องนะคะไม่ใช่นะคะ ห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดทุกกรณีค่ะคนขายต้องได้เงินเท่านั้นนะคะอย่างถ้าร้านที่รับซื้อจริงเนี่ยไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นและก็อีกกรณีหนึ่งร้านรับซื้อจริงนะคะราคาจะไม่ได้สูงไม่ได้สูงเวอร์เลยนะคะไม่ได้แพงเลย ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนไม่เป็นความจริงนะคะ ไม่เป็นความจริง ราคาที่เหรียญที่หายากยากยากสุดๆเลยนะคะ เหรียญที่ตัวติดผลิตน้อยนะคะ เหรียญหายากก็ราคาแบบก็หลักหมื่นหลักหมื่นจริง แต่ต้องเป็นเหรียญเชื่อว่าหลายคนคงไม่เคยเห็นหรอก ไม่ใช่ว่าเหรียญที่ทุกบ้านมีทุกคนมีแล้วเขาจะมารับราคาเป็นหมื่น เอาคิดง่ายๆเอาลองคิดดูเองแล้วกันว่า ทุกคนเขาก็มีกันแล้วจะมาซื้อราคาเป็นหมื่นนี้ก็รวยกันหมดประเทศแล้วไม่มีคนจนนะ เอาง่ายๆคิดเอาทิ้งไว้ให้เป็นข้อคิดอะนะคะ ก่อนจะโอนเงินคิดสักนิดนึงว่าเป็นไปได้ไหมนะคะ ยังไงก็ห้ามโอนเด็ดขาดเลยทุกกรณีนะคะ ไม่มีการโอนเงินทำใบอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ